ก็ได้นะครับ เราตัดสดๆนะพี่เจนตัดมานะครับ ไม่ไม่ต้องกบนะฮะดกไหมดกไหมพี่เจนอ่าดกดกนะอ่าเอาไม่ต้องเอาดอกออกก็ได้เอาเอาติดดอกมาเลยนะฮะ อ่าติดดอกมาเลย กับแก๊บอ่าอย่าโชว์นะนี่นี่อันนี้ลูก
จะโชว์ค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่นะครับนะครับมันถือว่าดกนะครับ ในต้นสองต้นที่เราตัดเนี่ยเราจะได้เก็บผลผลิตอยู่ประมาณนี้อ่านี่ก็ เป็นสิ่งที่อ่าพึงพอใจนะครับ กับรูปทรงเนาะสีผิว อันนี้เขาคือคือแตงขาวเนาะอ่าก็สีก็ออกขาวนวลเนื่องจากนะครับเกษตรกล้วยตอนนี้จะป้อนน้ำหมักนมน้ำหมักไข่เกือบทุกวันพร้อมกับฮอร์โมนทางใบนี่นะครับ รับประทานอาหารดีๆ ผิวสวยๆใสๆแบบ ลูกเยอะไหม อ่า เยอะนะเยอะอ่า
ไหนคะพี่เจนเดี๋ยวขอ
อ่าอ่าโชว์โชว์ให้ทางบ้านดูนะครับ เจนอยากอวด
โอ
โอ้
พี่เจนอยากอวดนะคะวันนี้ <laughs> โอ้ดกมาก
นะ โอ้เกษตรกล้วยนะครับ ไม่ยังไม่ได้ตัดสักลูกเลยครับก็
เจนนู่นดู
สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ กับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยๆอยู่ในแปลงแตงกวาของเกษตรกล้วยๆนะครับ ผมวันนี้ก็ได้เลิกงามยามดีครับ กับวันที่ยี่สิบเจ็ดเอ้ยวันที่อะไรนะที่เจ็ดธันวาถึงเลข
วันที่แปด
ฮะ
วันที่แปดค่ะ
อ่าวันที่แปดธันวานะครับโอ้โหตื่นเต้นเข้าใกล้เข้าปีใหม่แล้วครับ แล้วก็ตื่นเต้นนะครับสำหรับอ่าแปลงแตงกวานะครับ แปลงปลูกซ้ำในแปลงเดิมแปลงสวนมะพร้าวของเกษตรกล้วยๆวันนี้ก็ได้ทำการฉีดฮอร์โมนนะฮะหรือว่า อาหารจานด่วนให้กับน้องแตงกวาเป็นใกล้แล้วละใกล้จะเสร็จแล้วเหลืออีกสองแถวสองร่อง วันนี้เราก็ได้มีการ เก็บลูกกัน ถือว่าเป็นการตัดอ่ามีดแรกนะครับ มีดเล็มเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็เป็นมีดแรกนะที่กำลังเริ่มอ่าตัดกันอยู่นะครับถ้ากับว่าวันนี้นะครับก็มาเห็นผลผลิตนะจากที่ เกิดปัญหาหลายๆ อย่างในแปลงนี้นะครับ ทั้งน้ำท่วมนะทั้งไก่กินเม็ด หลายๆ อย่างนะครับ มันก็เกิดกับน้องแตงกวานะครับเราก็คอยประคองมาจนวันนี้นะครับจนได้เก็บผลผลิตนะครับ แล้วก็ เริ่มโต เริ่มสวยพอที่ อ่า ไว้ใจนะครับว่าจะได้ผลผลิตนะครับ แล้วก็ปัญหาก็มี ต้องแก้ไขแล้วก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับ อันนี้ก็เป็น สวนแปลงปลูกซ้ำในแปลงเดิมของเกษตรกล้วยๆนะก็ถือว่าตอนนี้ท่วมหัวได้แล้วยังสาวแจ้ เริ่มมาเนาะมา
เริ่มท่วมแล้วค่ะ
ชุดนี้ก็เริ่มเริ่มจะสูงท่วมหัวใกล้จะทะลุค้างกันละนะครับอ่าก็เหลือบางจุดอย่างจุดนี้ก็ทะลุค้างไปบางต้นนะครับบางส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณนี้ อ่าถือว่า ก็คงจะทะลุหัวแน่นอนนะครับ แล้วก็ ปัญหาที่เจอนะก็คือดิน โดนน้ำ พัด ซัดหน้าดินเอาไปซับหมดเกลี้ยงนะครับก็เหลือนะครับร่องรอย ดินร่อนจ้อนนะครับเราก็ต้องมาปรุงดินกันใหม่นะครับแล้วก็แก้ไขกันนะครับปัญหาหน้าฝน ถึงหน้าหนาวแล้วก็ฝนตกนะครับก็ทำให้ผลกระทบก็คือความชื้นสัมผัสในอากาศอย่างวันนี้เมฆ ครึ้มเลยครับอากาศปิดนะครับนะครับพี่น้องเกษตรกรก็คอยระวังนะครับถ้าสมมติอากาศปิดอย่างนี้ไม่ค่อยมีแสงแดดนะครับการให้อาหาร จานด่วนหรือการฉีดพ่นฮอร์โมนก็จะควร เพิ่มน้ำตาลทางด่วนให้กับน้องด้วยนะครับเพื่อจะช่วยให้ในการนำพาธาตุอาหารเนี่ยไปสู่หา การสังเคราะห์แสงแล้วเอาไปกันเอาไปใช้ได้เลยนะครับก็ ใน ข้างหลังที่เกษตรกล้วยพกอยู่นี่ก็คือทั้งน้ำหมักหลักหมื่นตอนนี้เราจะใช้สูตรสองแล้วครับน้ำหมักหลักหมื่นก็คือบำรุงเรื่องดอกและก็ผลนะของน้องแตงกวาตอนนี้เพราะว่าเรามี ผลผลิตแล้วนะครับเรื่องยอดเรื่องใบเรื่องต้นนะฮะก็บำรุงเช่นกันแต่น้อยลงลดลงเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องดูแลเรื่องผลผลิตนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจไหมสาวแจ้ มาชนมามาดู
เห็นต้นแตงแล้วก็พอใจค่ะ
เออจากที่ตุ้มตุ้มตอมตอมวัน
เห็นต้นแตงเห็นตัวเมีย
อ่า
ตัวผู้ก็มีบ้าง
อ่าตัวเมียมาดูกันเอามาดูเพศกันก่อนว่าโอเคไหมตอนนี้ก็เซลก็ยังแปลงเพศอยู่นะครับเพราะว่านะครับมีตัวผู้ผสมตัวเมียนะครับก็มีอันนี้ผู้เมียเมีย ผู้เมียเมียมีสองตัวเลยผู้ผู้ เมียนะครับก็มีอย่างนี้ครับค้าเข้ากันไปนะครับก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าเป็นสมบูรณ์เพศนะครับแต่ก็ยัง มีไม่นิ่งนอนใจเราก็ต้องทำการแปลงเพศนะฮะวันนี้
แบบนี้คือดีไหมคะ ผู้ผู้เมียเมีย
ก็ถือ ก็ถือว่าดีนะครับแปดสิบมาเป็นตัวผู้เออเป็นตัวเมียละ
ว่า มีคอมเมนต์จาก เอฟซี
ครับผม
มีแต่ตัวเมียไม่มีผู้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มันก็ต้องผสมเทียมหน้ามิวายนะครับเราก็ต้องทำการใส่ฮอร์โมนผสมเทียมเพื่อให้มันสมบูรณ์เพศนะฮะถ้ามีตัวเมียเยอะนี่ฮะอย่างตัวเมียเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ดกมากเนี่ยต้องต้อง
อา
ใส่ฮอร์โมนผสมเทียมด้วย
จารย์หนึ่งช่วยอธิบายแปลงเพศกับผสมเทียมให้เกษตรมือใหม่ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อครับ การแปลงเพศก็คือเมื่อ น้องแตงได้สิบวันและเกษตรกล้วยๆจะเริ่มแปลงเพศเพื่อให้เขาออกเนี่ยครับออกดอกมาเนี่ยครับให้มันเป็นตัวเมียนะฮะนี่เขาเรียกว่าการแปลงเพศเนาะอ่าออกดอกนะให้เป็นตัวเมียในยอดที่มันแทงดอกมาเนี่ยเป็นตัวเมียแต่ถ้ามันแทงออกมาเป็นตัวผู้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 ไม่มีตัวเมียเลยเราก็ไม่ได้ผลผลิตนะครับ
ก็ต้องแปลงเพศช่วย
ตัวต้องแปลงเพศแต่กรณีแปลงไหนที่แปลงแล้วหรือว่าไม่แปลงมันออกดอกตัวเมียเต็มไปหมดไม่มีตัวผู้เลยมันก็ทำทำการผสมเทียมด้วยเพราะว่ามันไม่มีเกสรตัวเมียนะครับผึ้ง มันก็ไม่รู้จะเอาเกสรที่มันบินไปจับนะมันก็ไม่ไม่ได้จับ ผสมเกสรโดยธรรมชาติ
ข้อเสียของตัวเมียเยอะๆมี
มันจะทำให้ลูกร่วงได้นะครับ มันไม่สมบูรณ์เพศนะครับ
ปัญหา
เราก็ต้องช่วยในการผสมเทียมนะครับ อันนี้อันนี้ทีมงานก็ตัดมาแล้วก็แก๊บก็แก๊บมาด้านหลังแล้วครับเราเดี๋ยวอุบไปก่อนยังไม่ให้เห็นนะครับเดี๋ยวว่าผลผลิตในแปลงนี้ของเกษตรกล้วยเป็นยังไง เหมือนเดิมไหมหรือว่าดีกว่าเดิมหรือว่า ไม่ไม่เท่าไหร่หรือแย่กว่าเดิมนะครับ เพราะว่าปัญหาที่เกิดนะครับอ่าพี่น้องประชาชนทั่วทั่วไปก็จะเจอเหมือนกันนะอย่างเนี้ยนะไวรัสนะครับ มาจากอากาศหรือแมลงนำมานะครับ แต่เราก็ต้อง พ่นฮอร์โมนนะครับ ถ้าเราไม่ได้พ่นฮอร์โมนนะฮะหรือว่าน้ำหมักหลักหมื่นหรือว่าฮอร์โมนต้านไวรัสนะครับ ใบมันจะหดจะงอไม่สามารถจะกางนะสังเกตว่าอันนี้เป็นไวรัสไหมครับแจ้งดู
เป็นไวรัสค่ะ
อ่าเป็นไวรัสแต่สังเกตนะครับ ใบเขาก็ยังลายๆเป็นสัญลักษณ์ให้เราเห็น แต่ใบเขาก็บางกลางกว้างนะผลผลิตมาดูมาดูมาดูว่ามันจะมีผลผลิตไหมนะนี่ตอนนี้ต้นที่เป็นไวรัสเราไล่ยอดมาเลยนะเนี่ย นี่
มันก็มีตัวผู้ตัวเมีย
อ่าก็ทู่ตัวเมียนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ ก็ผลผลิตก็ก็ออกมาสมบูรณ์เช่นกันนะฮะอ่า ลูกอ่ามาดูลูกอ่ามาดูลูกบ้างอ่าสาวแจ้ลงมาข้างล่างถ่ายลงมาข้างล่างนี่อันนี้ลูกนะฮะ อ่าลูกต้นที่เป็นไวรัสเนี่ยเห็นไหมใบนี้เป็นไวรัสนะครับ ลูกเขาก็สีผิวลักษณะ สวดทรงได้นะครับไม่ไม่ผิดเพี้ยนก็ถือว่าเราต้องควบคุมดูแลในการให้อาหารทางใบนะฮะฮอร์โมนต้านไวรัสนะครับแล้วก็ทั้งน้ำหมักหลักหมื่นสูตรที่หนึ่งและสองเพื่อทำให้เขาคลายตัวนะเหมือนกับอ่ามันสำปะหลังเหมือนกันให้คลายตัวและได้ผลผลิตนะครับมันเป็นปัญหาแต่เราก็ต้องแก้ปัญหาตอนนี้เกษตรกล้วยฉีดทุกวันเลยไม่เป็นไรนะ อ่าก็ฉีดทุกวันเลยนะครับเอามาละไหนๆก็แก็บแก็บแก็บมาด้านหลังนะครับตอนนี้พี่เจนเก็บมาแล้วพี่เจนเป็นยังไงบ้าง
จ้า
โอ้โห
ได้ลูกเยอะเลย
อ่าฮะได้ลูก
อันนี้ได้กี่ร่องเนี่ยยังไม่ถึงครึ่ง
อ่ะยังไม่ถึงครึ่งร่องนะครับตอนนี้
โอ้
ก็สวยไหมพี่เจน
สวยจ้า
สวย
อันนี้
ภาษาบ้านพี่เจนว่าอะไรนะ
สะอาดสะอาด
สะอาดสะอาดไม่ใช่ละออละออเหรอ
เมื่อนอ่ะ
เหมือนกันอ๋อเหมือนกันคือสะอาดสะอาด
จ้ะ ก็ละออละออ
เออสะอาดนี่คือไม่ใช่ในเลอะขี้ดินนะแปลว่าสวยนะครับเป็นภาษา
ก็สวยสวย จ้ะ
ขแม
พี่เจนเก็บมากี่แปลงแล้วคะตั้งแต่เก็บแตง
อ่า
จ้ะ
เก็บมากี่แปลงแล้ว
เก็บเก็บ
สอง
สองแปลงลูกแตงเปลี่ยนแปลงไหม
อ่า
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนไป
สวยเหมือนเดิม
จ้ะ
สวยกว่าเดิมหรือสวยกว่าเดิม
เกิน
เกินเออบอกเกินเกินนะครับอันนี้นะครับก็เป็นแตงกวาที่ได้ตัดมีดแรกเอ่อมีด ถือว่าเป็นมีดที่สองก็ได้เมื่อวานเป็นมีดเล็มนะครับได้สามกิโลนะครับ
สามสิบ
อ่าได้สามสิบกว่าโลนะครับก็ถือว่าเป็นมีด มีดเล็มนะครับวันนี้ก็เอาเอาจริงแล้วนะครับพ่อค้าแม่ค้า อ่าก็จะได้รับแตงไปให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับประทานหลังจากทิ้งช่วงมาไม่ได้เอาแตงออกตลาด
สองเดือนกว่า
เกือบสองเดือนนะครับอ่านะครับแม่ค้าลืมหน้าไปแล้วนะครับวันนี้ก็มากลับมาอีกครั้งนะครับในการดูผลผลิตน้องแตงกวานะครับทุกครั้งในการตัดอ่าพี่เจนลองตัดเอาโซนนี้ให้ผมหน่อยนี่อ่าตัดมาตรงไหนก็ได้นะครับเราตัดสดๆนะพี่เจนตัดมานะครับไม่ไม่ต้องกบนะฮะดกไหมดกไหมพี่เจนอ่าดกดกอ่าอ่าเอาไม่ต้องเอาดอกออกก็ได้เอาเอาติดดอกมาเลยนะฮะ อ่าติดดอกมาเลย กับแก๊บอ่าอยากโชว์หน่อยนี่นี่อันนี้ลูก
จะโชว์ค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่นะครับนะครับอันนี้ถือว่าดกนะครับในต้นสองต้นที่เราตัดเนี่ยเราจะได้เก็บผลผลิตอยู่ประมาณนี้อ่านี่ก็ เป็นสิ่งที่อ่าพึงพอใจนะครับกับรูปทรงเนาะสีผิวอันนี้เขาคือคือแตงขาวเนาะอ่าก็สีก็ออกขาวนวลเนื่องจากนะครับเกษตรกล้วยตอนนี้จะป้อนน้ำหมักนมน้ำหมักไข่เกือบทุกวันพร้อมกับฮอร์โมนทางใบนี่นะครับอ่าให้กับอ่าพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วให้กับน้องแตง <laughs> ได้รับประทานอาหารดีๆผิวสวยๆใสๆแบบ
เยอะเลย
ลูกเยอะไหม
นี่
อ่าเยอะนะเยอะอ่า
ไหนคะพี่เจน เดี๋ยวขอ
อ่าอ่าโชว์โชว์ให้ทางบ้านดูนะครับ เจนอยากอวดโอ้
โอ พี่เจนอยากอวดนะคะวันนี้
อยากอวดครับ <laughs> โอ้เกษตรกล้วยนะครับ
โอ้ดกมาก
ไม่ยังไม่ได้ตัดสักลูกเลยครับก็
พี่เจนนู่นลูกนึงเลยเนี่ย
อ่า อ่าพี่ๆที่ทำการดูแลตัดกันอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับอ่าตัดมาตัดมาเดี๋ยวจะหลงจะข้ามเดี๋ยวจะเป็นลูกอวด
ใหญ่ อันนี้คือ มืออาชีพแล้วค่ะในการตัดแตงของเรานะคะพี่เจนนะคะ
อืม ครับผมก็วันนี้มาตัดกันสองคนนะครับพี่เจนกับลูกสาวใช่ไหมครับ อ่าลูกสาวนะครับวันนี้เท่าว่า มาถึงที่มาถึงถิ่นนะครับแล้วก็ในการปิดอ่าจ็อบมา ในการเก็บมาหลายวันหลายเดือนนะครับวันนี้ก็ชิมให้ท่านพ่อแม่พี่น้องหลังจากฉีดฮอร์โมนไปตะกี้นะครับเนี่ยยังอยู่ในเป้เลยครับยังเหลืออีกสองแถวอย่างนี้ฉีดไปแล้วนะครับอ่าเช็ดออกหน่อยนิดนึงนะครับแล้วก็ครับจะทานให้ท่านผู้ชมดูว่าอ่าคุณภาพรสชาติ ในแปลงนี้นะครับแปลงปลูกซ้ำในแปลงเดิมนะครับหลังจากน้ำท่วมมาสองรอบเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
แล้วพี่เจนนะ
อ่ะหลบพี่เจน ชิมเลยนะกัน อือฟันยังไม่ทันถึงกันเลยมันหักแล้ว อืมความกรอบนี่เป็นต่อครับ ความหล่อยังเป็นรองเลยนะครับ รสชาตินะครับไม่ทิ้งทวนนะครับความหวาน
อืม
อร่อยนะครับทานให้ดู
รสชาติ
อือหือ อืม เนี่ยครับ ก็สมกับที่เรา ดูแลเขานะครับเราเห็นผลผลิตแล้วอย่างนี้มาก็ชื่นใจนะครับ อ่าถ้ากับพี่น้องผู้บริโภคหรือว่า พ่อค้าแม่ค้า จะไม่ผิดหวังนะครับ การที่เราได้ทำสิ่งดีๆให้กับ ตลาดรอบข้างสิ่งรอบข้างนะครับเราก็จะมั่นใจในการขายนะครับราคา เราสามารถต่อรองกับนะทางแม่ค้าได้เมื่อคุณภาพดีเรามั่นใจในการ ทำแตงปลอดภัยนะครับ อ่าเคมีเราใช้แต่ใช้น้อยในช่วงแรกในที่เป็นต้นอ่อนต้นกล้าแต่วันนี้เราก็มาเขาโตแล้วตัวนี้เราต้อง drop ต้องงดเรื่องเคมีเพื่อความปลอดภัยกับน้องแตงนะเพื่อความปลอดภัยกับตัวเราเพื่อความปลอดภัยกับผู้บริโภคนะครับอันนี้ก็เราได้ประโยชน์หลายๆด้านนะครับ แล้วรสชาตินะ และอายุของน้องแตงนั้นก็จะยืนนะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการตัดมีดแรกนะครับ ที่เกมได้กี่ถังละ
ในสามครั้งสี่ครั้ง
สามถังแล้วอ๋ออันมันจะล้นแล้วอ่าสุดจุดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยไปเก็บเนาะนะครึ่งร่อง อ่าครึ่งร่องนี้ก็ได้ถังสีนะครับประมาณสิบลิตรนะครับ ก็ประมาณ เจ็ดแปด โลนะครับถังนี้นะครับ ถือพอใจละนะครับในความดกที่พี่เจนตัดอยู่แก๊บแก๊บแก๊บเนี่ยก็ถือว่าวันนี้ก็มาสวัสดี วันแรกในการตัดมีดแรกแล้วกันนะครับให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับวันนี้เกษตรกล้วยก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นนะก็จะบอกไปผู้ชมทางบ้านหรือพี่น้อง เอฟ ซี ที่ดูเกษตรกล้วยอยู่เจอปัญหาแล้วก็เม้นมามาทักมาทายกันมันบางที่บางอย่างมันก็แก้ไขได้มันอย่างถ้าเรารีบดูแลและแก้ไขมันก็สามารถพ้นวิกฤตนะครับแล้ว เกิดโอกาสให้เราได้เก็บผลผลิตแบบนี้นะครับนี่แหละครับกับอ่าโลกกับการดูแลกับอ่าตลาดและความสมบูรณ์ของน้องแตงที่ได้มาซึ่งผลผลิตนั่นเองวันนี้เกษตรกล้วยต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะคลิปนี้แล้วก็เจอเกษตรกล้วยในคลิปหน้านะครับในการปลูกแตงกวาซ้ำในแปลงเดิมแล้วก็อีกหลายแปลงน้องๆที่ได้อีก สิบสามวันรออยู่แปลงน้ำตกนะครับ อ่าสิบ
สิบห้าวะ
สิบสามยังยัง
อ๋อสิบห้าสิบสาม
จะสิบสามวันอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกัน ครั้งใหม่ในรอบหน้านะครับเจอกับเกษตรกล้วยสวัสดีครับ บ๊ายบาย อืม หวานกรอบ
อืม
ขั้วยาวเลยเนาะ
มาติดตามกับ
ลง ลงแล้ว
เกษตรกล้วยๆในการปลูกแตงในคลิปต่อไปนะครับวันนี้สำหรับมีดแรก ต้องลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อน ก่อนนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกับเกษตรกล้วยๆในช่วงต่อไป
มาดูแผนกคัดก็กำลังคัดกันอยู่ครับ
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงบ้างสาวแจ้วันนี้ แตงมีดแรก มีดรองมีดรอง
ไม่ได้
นะเมื่อวานมีดเล็ม
ทีนี้ก็
คิดว่าเป้าหมายวันนี้เท่าไหร่
น่าจะเกือบแปดสิบโลได้
อ่า ทะลุร้อยเนาะเกือบจะทะลุร้อยเนาะ อ่า
ยังไม่เสร็จ
อันนี้ก็เหลืออีกแปดร่องแปดแถวอันนี้ผ่านไปแล้วครึ่งหนึ่ง ก็ได้สี่ถุงแล้วนะนะคะยังคัดไม่เสร็จอีกก็ อ่ะมีสิทธิ์นะครับมาลุ้นกันว่ามีดแรกของเกษตรกล้วยจะได้เท่าไหร่กันนะครับผม นะ